หิมะตกโปรยปรายอย่างหนาวเหน็บพื้นดินสีขาวปกคลุมไปทั่วหุบเขาเสียงปืนกลและระเบิดดังสะท้อนก้องราวกับโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนทหารไทยนายหนึ่งนอนแน่พื้นเลือดสีแดงสดไหลออกจากบาดแผลบนร่างกายแต่ในมือเขายังกำปืนแน่นราวกับมันคือสิ่งสุดท้ายที่จะยอมปล่อยแม้ลมหายใจจะเริ่มแผ่วเบาลงทุกขณะ เสียงตะโกนของเพื่อนร่วมรบดังมาจากแนวหลังถอยทุกคนถอยเร็วแต่เขากลับฝืนลุกขึ้นช้าๆกดปืนลงกับบ่าพร้อมเหนี่ยวไกยิงตอบโต้ข้าศึกที่บุกเข้ามาไม่หยุดเสียงหิมะที่ถูกกระสุนเจาะกระเด็นผสมกับเสียงกรีดร้องของทหารบาดเจ็บรอบด้านทุกอย่างเหมือนจะหยุดนิ่งเหลือเพียงหัวใจของชายหนุ่มไทยที่ยังเต้นแรง นี่ไม่ใช่สงครามของเขาไม่ใช่สงครามของบ้านเมืองเขาแต่โลกได้บังคับให้เขาเลือกระหว่างอยู่เฉยๆปล่อยให้ไฟสงครามลามมาถึงแผ่นดินสยามหรือก้าวไปยืนหยัดบนผืนดินที่ไม่รู้จักเพื่อต่อสู้แทนผู้คนที่ไม่เคยแม้แต่พบหน้า ท่ามกลางควันไฟที่ปกคลุมหุบเขาเสียงระเบิดดังสนั่นอีกครั้งร่างของเขาสั่นสะท้านไปทั้งตัวแต่ดวงตากลับยังเปล่งประกายด้วยความมุ่งมั่นลึกๆเขารู้ว่าตัวเองอาจไม่ได้กลับบ้านแต่ธงไตรรงค์เล็กๆที่ผูกอยู่บนเป้สนามคือเครื่องเตือนใจว่าเขากำลังต่อสู้ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อศักดิ์ศรีของแผ่นดินเกิด และคำถามก็ดังก้องขึ้นในความมืดมิดของสงคราม ประเทศเล็กๆอย่างไทยจะสร้างตำนานบนแผ่นดินที่ห่างไกลได้อย่างไร ภาพค่อยๆจางลงเหลือเพียงเสียงหอบเหนื่อยของชายหนุ่มก่อนจะดับเข้าสู่ความมืดพร้อมเสียงกลองรบที่ดังก้อง กรุงเทพในปีพุทธศักราช 2493 เสียงเครื่องยนต์จากรถบรรทุกทหารดังระงมไปทั่วค่ายบรรยากาศเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดและไม่แน่นอนแสงแดดยามบ่ายส่องลงบนสนามฝึกที่มีทหารหนุ่มนับร้อยยืนเข้าแถวรอรับคำสั่งหลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแท้จริงแล้วกำลังจะถูกส่งไปสู้รบบนผืนดินที่ห่างออกไปนับพันกิโลเมตร ในมุมหนึ่งของค่ายสมชายทหารหนุ่มวัย 20 ต้นๆกำลังเก็บสัมภาระลงในกระเป๋าเป้สนามข้างกายเขามีหญิงชราผมขาวนั่นคือแม่ที่เลี้ยงดูเขามาด้วยน้ำพักน้ำแรงสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลมือสั่นเทาจับแขนลูกชายแน่น เสียงแม่ดังขึ้นแผ่วเบาแต่สั่นสะท้านหัวใจลูกนี่ไม่ใช่สงครามของเราจะไปทำไมแม่กลัวกลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าลูกกลับมาอีก สมชายเงยหน้าขึ้นสบตาแม่ดวงตาของเขามั่นคงแต่ลึกๆก็แฝงด้วยความหวั่นไหวเขาก้มลงกอดแม่แน่นก่อนเอ่ยช้าๆแม่ครับถ้าวันนี้เราไม่ลุกขึ้นสู้วันหน้าไฟสงครามอาจลามมาถึงบ้านเราถึงแผ่นดินที่แม่ยืนอยู่ถ้าเรานิ่งเฉยวันนี้พรุ่งนี้เราอาจไม่มีแผ่นดินให้กลับมา เสียงสะอื้นเบาๆของผู้หญิงดังผสมกับเสียงสัญญาณแตรจากค่ายที่เรียกให้ทหารเข้าแถวสมชายจำใจปล่อยมือจากแม่ก้าวขึ้นรถบรรทุกท่ามกลางแววตานับสิบคู่ที่จ้องตาม ขณะรถเคลื่อนออกจากค่ายกล้องเหมือนหันไปจับภาพตามถนนสายแคบในหมู่บ้านครอบครัวหลายครอบครัวออกมายืนมองพ่อแม่พี่น้องโบกมือลูกหลานบางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่เสียงร้องไห้ดังระงมอยู่เบื้องหลังบรรยากาศเต็มไปด้วยความสับสนและไม่เข้าใจ ใครบางคนกระซิบถามข้างถนนทำไมลูกหลานเราต้องไปตายในสงครามที่ไม่ใช่ของเรา ไม่มีใครตอบได้ชัดเจน นอกจากเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆห่างออกไปและใบหน้าที่เปื้อนน้ำตาของผู้ที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง เสียงเครื่องยนต์ดังกึกก้องขณะเครื่องบินลำใหญ่แตะพื้นสนามบินเกาหลีประตูเครื่องเปิดออกลมหนาวพัดกระแทกหน้าอย่างรุนแรงจนทหารไทยหลายคนสะดุ้งเฮือกอากาศที่ติดลบเหมือนคมมีดบาดเข้าไปถึงกระดูกพื้นดินปกคลุมไปด้วยหิมะขาวโพลนท้องฟ้าหม่นหมองราวกับสงครามได้กลืนกินสีสันของโลกไปหมดแล้ว สมชายก้าวลงจากบันไดเหล็กสายลมเย็นจัดตีกระทบแก้มจนชาเขายกมือขึ้นปัดลมหายใจเป็นไอขาวเหลือบมองเพื่อนทหารรอบตัวที่กำลังสะพายเป้ใบหนักทุกคนต่างเงียบงันราวกับไม่รู้ว่ากำลังยืนอยู่ที่ไหนนี่คือแผ่นดินแปลกหน้าห่างไกลจากบ้านเกิดนับพันกิโลเมตร ทหารไทยบางคนพยายามพูดติดตลกเพื่อคลายความกังวลที่นี่หิมะยังโหดกว่าศัตรูเสียอีกเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นแต่ก็แผ่วลงอย่างรวดเร็วเมื่อพวกเขาเห็นขบวนศพทหารต่างชาติที่เพิ่งส่งกลับมาจากแนวรบ หลังจากนั้นพวกเขาถูกส่งไปยังค่ายพักชั่วคราวเต็นท์ผ้าใบสั่นไหวท่ามกลางลมหนาวอาหารมีเพียงข้าวแข็งๆกับซุปใสๆที่แทบไม่อุ่นท้องการนอนก็แทบไม่ได้พักเพราะต้องตื่นมาฝึกอย่างหนักในทุกสภาพอากาศทั้งวิ่งกลางหิมะการฝึกใช้อาวุธใหม่และการซ้อมรบที่โหดร้ายยิ่งกว่าที่เคยเจอในไทย กลางดึกสมชายมองออกไปนอกเต็นท์เห็นแสงไฟจากแนวรบที่ส่องสว่างบนขอบฟ้าเสียงปืนใหญ่ดังเป็นระยะระยะเขาหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมาเขียนนี่เป็นครั้งแรกที่ผมออกจากแผ่นดินบ้านเกิดและมันก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้ว่าสงครามจริงๆไม่ได้เหมือนที่เคยได้ยินในตำรามันโหดร้ายยิ่งกว่านั้น เสียงผู้บรรยายดังแทรกขึ้นอย่างหนักแน่น นี่คือการเผชิญหน้าครั้งแรกกับสงครามนอกบ้านที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไป เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2493 ความเงียบงันของหุบเขาเกาหลีถูกฉีกกระชากด้วยเสียงปืนกลและระเบิดที่ดังก้องสะท้อนทั่วฟ้าควันสีดำลอยคลุ้งปกคลุมแนวรบกลิ่นดินปืนและกลิ่นคาวเลือดปะปนกับลมหนาวราวกับเป็นลมหายใจของสงคราม กองทัพไทยถูกสั่งให้เข้าสู่แนวหน้าเป็นครั้งแรกสมชายกับเพื่อนทหารกว่าร้อยนายก้มตัวหลบอยู่หลังแนวหินเสียงกระสุนปืนหวีดผ่านหูไปไม่ขาดสายมือสั่นแต่หัวใจเต้นแรงไม่หยุด สมชายเหลียวไปมองเพื่อนที่สีหน้าซีดเผือดเขาตะโกนแข่งกับเสียงระเบิดอย่ากลัวนะพี่น้อง เราไม่ได้สู้คนเดียวคำพูดนั้นเหมือนเป็นประกายไฟเล็กๆที่จุดความฮึกเหิมในดวงตาของทุกคน เสียงสั่งการดังขึ้นยิงตอบโต้ปืนกลไทยเริ่มคำรามกระสุนวิ่งออกไปเจาะความมืดตรงข้ามศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่าเริ่มบุกเข้ามาเป็นระลอกแต่แนวรบของไทยกลับยืนนิ่งดุจภูผา บางคนถูกกระสุนล้มลงเพื่อนอีกคนรีบเข้าไปประคองทั้งที่กระสุนยังหาฝนตกใส่รอบด้านไม่มีใครถอยทุกคนกัดฟันสู้ด้วยแรงใจที่มากกว่าพลังของร่างกาย แสงไฟจากระเบิดสาดส่องไปทั่วหุบเขาเผยให้เห็นใบหน้าของทหารไทยที่เต็มไปด้วยโคลนเหงื่อและเลือดแต่แววตากลับเปล่งประกายด้วยความกล้าหาญ เสียงผู้บรรยายดังแผ่วช้าแต่หนักแน่น นี่คือวันที่โลกได้เห็นหัวใจนักรบสยามครั้งแรกวันที่ทหารจากแผ่นดินเล็กๆยืนหยัดบนสนามรบอันกว้างใหญ่และพิสูจน์ให้เห็นว่าเกียรติศักดิ์ไม่ขึ้นอยู่กับขนาดของประเทศแต่ขึ้นอยู่กับหัวใจของผู้กล้า เสียงลมหนาวพัดแรงเหนือแม่น้ำปักชงในค่ำคืนเดือนธันวาคมปี 2493 ความเงียบที่กดดันถูกทำลายลงด้วยเสียงเครื่องยนต์รถถังของฝ่ายตรงข้ามที่ดังสะท้อนมาแต่ไกลแสงไฟจากปากกระบอกปืนใหญ่สาดวาบราวกับสายฟ้าท้องฟ้ามืดมิดถูกฉีกขาดด้วยเสียงระเบิดที่ต่อเนื่องไม่สิ้นสุด ทหารไทยเพียงไม่กี่ร้อยนายถูกส่งมาขวางกั้นกองทัพศัตรูที่มีกำลังนับพันพร้อมทั้งรถถังเหล็กมหึมาที่เคลื่อนเข้ามาไม่หยุดกำลังที่ต่างกันอย่างมหาศาลทำให้บางคนแอบคิดว่าพรุ่งนี้อาจไม่มีโอกาสได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นอีกแต่ไม่มีใครก้าวถอยหลังทุกคนยืนหยัดอยู่กับที่เหมือนภูเขาที่สู้กับพายุ สมชายกดปืนลงบนไหล่เล็งไปที่แสงไฟจากรถถังที่กำลังเคลื่อนมาเสียงปืนกลดังสนั่นกองทัพไทยยิงโต้กลับด้วยทุกสิ่งที่มีกระสุนฝืนใจและความเชื่อมั่นที่ไม่ยอมให้ชาติถูกดูแคลน เสียงระเบิดดังใกล้เข้ามาดินโคลนและหิมะปลิวกระจายทหารหนุ่มนายหนึ่งถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกเลือดพุ่งออกมาจนชุดเครื่องแบบเปื้อนแดงเขาทรุดลงแต่ก่อนสิ้นใจยังฝืนพูดกับเพื่อนข้างกายเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น บอกแม่ด้วยลูกไม่ได้แพ้แต่ลูกชนะด้วยหัวใจ น้ำตาของเพื่อนทหารไหลปนกับโคลนที่เกาะบนใบหน้าแต่ไม่มีเวลาจะร่ำให้ทุกคนต้องกดปืนยิงต่อสู้กลางควันปืนที่หนาทึบและเสียงร้องโหยหวนรอบตัวเสียงครวญครางของผู้บาดเจ็บผสมกับเสียงคำรามของรถถังสร้างบรรยากาศราวกับขุมนรกที่มีชีวิต แม้จำนวนจะน้อยแม้กระสุนจะใกล้หมดแต่ไม่มีใครถอยเสียงผู้บรรยายดังขึ้นท่ามกลางควันไฟและเลือด ที่แม่น้ำปักชงแห่งนี้โลกได้เห็นแล้วว่านักรบไทยอาจตัวเล็กในสายตาใครบางคนแต่หัวใจของพวกเขาใหญ่เกินกว่าจะถูกบดขยี้ด้วยจำนวนและอำนาจใดๆหลังเสียงปืนใหญ่เงียบลงสนามรบที่แม่น้ำปักชงกลายเป็นดินแดนร้างเต็มไปด้วยร่างไร้ลมหายใจและเสียงครวญครางของผู้บาดเจ็บหิมะที่ขาวสะอาดถูกย้อมด้วยเลือดสีแดงเข้มราวกับพื้นดินทั้งผืนกำลังร้องไห้ให้กับความสูญเสีย สมชายเดินโซซัดโซเซกลางลานหิมะใบหน้ามีรอยเขม่าวควันและเลือดกระกรังบนบ่าของเขาแบกร่างเพื่อนสนิทที่บาดเจ็บสาหัสเสียงหอบหายใจดังหนักอึ้งในความเงียบของค่ำคืนทุกก้าวที่ก้าวไปเหมือนแบกภูเขาทั้งลูกแต่เขาไม่ยอมวางเพื่อนลง รอบตัวมีทหารไทยหลายคนทำเช่นเดียวกันบ้างลากเพื่อนบ้างปฐมพยาบาลกันอย่างทุลักทุเลบ้างนั่งกอดร่างเพื่อนที่สิ้นใจไปแล้วน้ำตาไหลลงบนหิมะโดยไม่สนใจว่าใครจะเห็น ไฟจากค่ายชั่วคราวส่องแสงริบหรี่มีทหารคนหนึ่งนั่งพิงกำแพงไม้มือสั่นพลางเขียนอะไรบางอย่างลงในสมุดบันทึกเล่มเล็กๆเขาเขียนด้วยลายมือที่เปื้อนเลือด เรามาไม่ใช่เพื่อฆ่าแต่เพื่อพิสูจน์ว่าเรามีศักดิ์ศรีที่จะยืนหยัด สมุดเล่มนั้นถูกส่งต่อไปยังเพื่อนร่วมรบที่รอดชีวิตก่อนที่เจ้าของจะหลับตาลงเป็นครั้งสุดท้ายคำพูดสั้นๆเหล่านี้กลายเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนทหารที่ยังมีลมหายใจให้รู้ว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้อย่างไร้ความหมาย ภาพกล้องเคลื่อนไปตามแนวหิมะที่เต็มไปด้วยคราบเลือดร่างทหารไทยที่ยังยืนหยัดแม้บาดเจ็บก็ยังเดินฝ่าพายุหิมเมื่อพาเพื่อนกลับค่ายเสียงผู้บรรยายดังขึ้นช้าๆแฝงด้วยความเศร้าและความภาคภูมิใจ สงครามพรากชีวิตไปมากมาย แต่ท่ามกลางความสูญเสียนั้นเองความภักดีและมิตรภาพได้ส่องสว่างที่สุดราวกับเปลวไฟเล็กๆที่ไม่ยอมดับในความมืดของสงคราม เสียงลมหนาวยังคงพัดแรงทั่วหุบเขาแต่ท่ามกลางความเหน็บหนาวและบาดแผลจากการศึกกลับมีแสงเล็กๆของความอบอุ่นที่ส่องเข้ามาในใจทหารไทย รุ่งเช้าวันหนึ่งหลังการสู้รบสงบลงชั่วคราวหมู่บ้านเล็กๆของชาวเกาหลีใต้ใกล้แนวรบได้ส่งคนออกมาช่วยเหลือเหล่าทหารไทยที่อ่อนล้าและบาดเจ็บเห็นภาพหญิงชราร่างเล็กๆเดินฝ่าหิมะเข้ามาพร้อมห่อผ้าขาวในมือภายในเต็มไปด้วยข้าวสวยร้อนๆและผักกิมจิที่เธอเก็บรักษาไว้ด้วยความตั้งใจ หญิงชราวางอาหารลงเบื้องหน้าทหารพลางเอื้อมมือสั่นๆลูบแขนสมชายแล้วเอ่ยถ้อยคำช้าๆด้วยภาษาเกาหลีแต่ล่ามรีบแปลออกมาเป็นไทยว่า พวกเจ้าคือลูกหลานของเรา คำพูดนั้นทำให้สมชายและเพื่อนทหารหลายคนที่เพิ่งผ่านนรกแห่งสมรภูมิต้องกลั้นน้ำตาไม่อยู่พวกเขามองหน้ากันก่อนจะก้มศีรษะลงขอบคุณอย่างสุดหัวใจความเหน็บหนาวและความสิ้นหวังที่เกาะกินอยู่ในใจเหมือนถูกละลายด้วยความเมตตาอันเรียบง่าย เด็กเล็กๆในหมู่บ้านวิ่งออกมาถือผ้าห่มเก่าๆส่งให้ทหารที่บาดเจ็บขณะที่ชายชาวบ้านช่วยทำแผลและจุดกองไฟเล็กๆให้พวกเขาได้พิงทุกการกระทำแม้เล็กน้อยแต่กลับยิ่งใหญ่ในดวงใจของผู้ที่กำลังยืนอยู่กึ่งกลางความเป็นความตาย ผู้บรรยายเอ่ยช้าๆท่ามกลางภาพรอยยิ้มปนหยาดน้ำตา แม้สงครามจะโหดร้ายเพียงใด แต่ในเถ้าถ่านแห่งการสูญเสียมนุษยธรรมก็ยังคงส่องแสงเหมือนแสงเทียนเล็กๆที่ให้ความหวังแก่หัวใจนักรบผู้เหน็ดเหนื่อย เสียงระฆังและดนตรีจากกองทัพบรรเลงก้องไปทั่วกรุงเทพผู้คนหลั่งไหลออกมาตามสองข้างถนนเพื่อรอต้อนรับวีรบุรุษนักรบไทยที่เดินทางกลับจากสงครามเกาหลีขบวนรถทหารค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่พระนครเสียงโห่ร้องปนเสียงปรบมือดังสะท้อนเมืองหลวงที่รอคอยข่าวดีมานานหลายปี ทหารไทยที่กลับมามีทั้งรอยยิ้มน้ำตาและบาดแผลประดับอยู่บนร่างกายพวกเขายกมือทำความเคารพต่อฝูงชนที่ต้อนรับอย่างสมเกียรติผู้คนมอบดอกไม้และพวงมาลัยให้ราวกับต้อนรับลูกหลานที่หายไปนาน แต่ในท่ามกลางบรรยากาศแห่งความปลื้มปีตินั้นมีหญิงชราคนหนึ่งยืนเงียบอยู่ริมฟุตบาทใบหน้าเธอเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไหลไม่หยุดหญิงคนนั้นคือแม่ของสมชายเธอมองหาลูกชายในขบวนแต่ไม่พบเงาร่างที่รอคอย มือของเธอสั่นพลางกอดรูปถ่ายเล็กๆของสมชายแนบอกเสียงรอบข้างเต็มไปด้วยการเฉลิมฉลองแต่ในหัวใจของแม่กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ผู้บรรยายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นปนเศร้า สงครามได้จบลงแล้วแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กลับบ้านพร้อมชัยชนะบางชีวิตต้องหยุดอยู่บนแผ่นดินห่างไกลทิ้งเพียงเกียรติศักดิ์ศรีและความทรงจำให้คนที่รักได้จดจำไปชั่วนิรันดร์ ภาพตัดไปยังทหารที่กลับมาหลายคนกำลังยืนสงบนิ่งยกหมวกขึ้นทำความเคารพต่อครอบครัวของผู้ที่ไม่ได้กลับมาขณะที่สายลมกรุงเทพพัดปลิวผ่านเหมือนเสียงกระซิบจากดวงวิญญาณที่ยังคงอยู่ เสียงภาพสงครามค่อยๆจางลงเหลือเพียงภาพขาวดำของทหารไทยที่ยืนเรียงรายอยู่บนแนวรบหิมะตกโปรยปรายเหมือนน้ำตาของฟ้ากล้องค่อยๆซูมออกให้เห็นหลุมศพเรียงรายกลางแผ่นดินเกาหลีก่อนเปลี่ยนกลับสู่ภาพปัจจุบันธงไตรโบกสะบัดกลางแสงแดด ผู้บรรยายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่แฝงความเศร้า สงครามเกาหลีไม่ได้มอบดินแดนหรือทรัพย์สินให้ไทย แต่มอบเกียรติให้โลกได้เห็นว่าประเทศเล็กๆก็ยิ่งใหญ่ได้ด้วยหัวใจ ภาพสลับไปที่ใบหน้าของทหารหนุ่มสมชายยิ้มเล็กๆในรูปถ่ายเก่าๆที่แม่ยังเก็บไว้แนบอกภาพนั้นค่อยๆละลายกลายเป็นภาพของเหล่าทหารรุ่นหลังที่ยืนทำความเคารพต่ออนุสรณ์สถาน เสียงกลองสงครามเบาลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของแผ่นดินไทยผู้บรรยายกล่าวประโยคสุดท้ายที่ก้องสะท้อนในใจผู้ฟัง พวกเขาได้สละชีวิตเพื่อให้คนรุ่นหลังนอนหลับอย่างสงบและนี่คือเรื่องจริงของเลือดและหน้าที่ จอค่อยๆมืดลงเหลือเพียงเสียงสายลมพัดและภาพธงไตรรงค์โบกไหวในเงียบงันราวกับจารึกนิรันดร์แห่งหัวใจนักรบสยาม